ช็อกโลกไปทั้งวงการความมั่นคงระหว่างประเทศ เมื่อมีรายงานล่าสุดจากศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงของไทย เปิดเผยว่านักวิทยาศาสตร์ไทยสามารถพัฒนา อาวุธเหนือเสียง หรือ Hypersonic Weapon ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ความเร็วสูงสุดที่ทดสอบได้ทะลุเกินกว่า Mach 7 หรือมากกว่าความเร็วเสียงถึง 7 เท่าทำให้โครงการนี้ถูกจับตามองทันทีจากมหาอำนาจทั้งจีนและสหรัฐอเมริกา เพราะก่อนหน้านี้มีเพียงไม่กี่ประเทศบนโลกเท่านั้นที่สามารถสร้างอาวุธประเภทนี้ได้สำเร็จ และไทยไม่เคยถูกคาดการณ์ว่าจะก้าวกระโดดขึ้นมาในเวทีนี้ได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้ โครงการดังกล่าวมีชื่อรหัสว่า สุวรรณเวหา เริ่มต้นอย่างเงียบๆเมื่อหลายปีก่อนภายใต้การร่วมมือของกองทัพไทยกับมหาวิทยาลัยวิจัยด้านวิศวกรรมการบินและอวกาศ จุดประสงค์ดั้งเดิมคือการพัฒนาระบบขนส่งความเร็วสูง แต่จากความก้าวหน้าและองค์ความรู้ที่ได้ทำให้ทีมวิจัยต่อยอดไปสู่การสร้างต้นแบบขีปนาวุธเหนือเสียง โดยการทดสอบล่าสุดในทะเลอันดามันสามารถทำให้จรวดต้นแบบเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกิน Mach 7 พร้อมทั้งควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำ และสามารถทะลุผ่านระบบป้องกันทางอากาศจำลองที่ออกแบบตามมาตรฐาน NATO ได้อย่างสมบูรณ์ สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกตกตะลึงไม่ใช่เพียงตัวเลขความเร็ว แต่คือการที่ไทยใช้ทรัพยากรและงบประมาณที่น้อยกว่าประเทศมหาอำนาจหลายเท่า โดยเฉพาะการใช้วัสดุผสมที่พัฒนาขึ้นเองจากอุตสาหกรรมในประเทศ ทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำกว่า 40% เมื่อเทียบกับต้นแบบของรัสเซียหรือจีน ส่งผลให้เกิดกระแสข่าวลือหนาหูว่า ทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาต่างรีบติดต่อเข้ามายังรัฐบาลไทย เพื่อขอสิทธิ์ในการซื้อหรือลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีนี้ร่วมกัน จีนแสดงความสนใจเป็นพิเศษเนื่องจากต้องการขยายขีดความสามารถด้าน Hypersonic Weapon ของตนเองและมองว่าไทยมีจุดยุทธศาสตร์สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การจับมือกับไทยจะทำให้จีนมีพันธมิตรใหม่ที่แข็งแกร่ง ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ไม่ยอมน้อยหน้า ส่งผู้แทนพิเศษเดินทางมาเจรจาโดยตรง พร้อมทั้งเสนอเงินลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อแลกกับการได้สิทธิ์เข้าถึงเทคโนโลยีนี้เป็นประเทศแรก กระแสข่าวยืนยันว่ามีการเสนอให้ไทยเข้าร่วมโครงการป้องกันขีปนาวุธระดับนานาชาติ และยังให้สัญญาว่าจะช่วยพัฒนาระบบอุตสาหกรรมอวกาศไทยอีกด้วย การที่สองขั้วมหาอำนาจแย่งกันขอซื้อเช่นนี้ ทำให้รัฐบาลไทยตกอยู่ในจุดศูนย์กลางความสนใจของโลกอย่างไม่เคยมีมาก่อนหลายฝ่ายกังวลว่าการเปิดเผยข้อมูลมากเกินไปอาจทำให้ไทยถูกกดดันทางการเมืองหรือเศรษฐกิจ แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มองว่านี่คือโอกาสครั้งประวัติศาสตร์ ที่จะยกระดับประเทศจากผู้ซื้ออาวุธ กลายเป็นผู้ผลิตและผู้ขายเทคโนโลยีทางการทหารชั้นสูง นอกจากประเด็นด้านความมั่นคงแล้ว ผู้เชี่ยวชาญบางรายยังชี้ว่าการพัฒนาเทคโนโลยีเหนือเสียงของไทยอาจต่อยอดไปสู่การขนส่งเชิงพาณิชย์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินโดยสารความเร็วสูง หรือระบบส่งดาวเทียมราคาประหยัด ซึ่งหากไทยสามารถรักษาความลับและพัฒนาต่อได้อย่างต่อเนื่อง ก็มีโอกาสก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีด้านอวกาศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่คำถามใหญ่ที่ตามมาคือไทยจะเลือกเดินไปทางใดจะขายเทคโนโลยีให้กับจีนหรือสหรัฐอเมริกา หรือจะรักษาความเป็นกลางไว้และพัฒนาต่อด้วยตนเอง นักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่าการตัดสินใจครั้งนี้อาจกำหนดอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของไทยไปอีกหลายสิบปี เพราะหากไทยเลือกข้างอาจได้ประโยชน์ด้านการลงทุนและความมั่นคง แต่ก็อาจกลายเป็นเป้าหมายของอีกฝ่ายหนึ่งในเชิงการเมืองและเศรษฐกิจ ในขณะที่หากไทยเลือกพัฒนาเองก็ต้องลงทุนอย่างมหาศาลและเสี่ยงต่อแรงกดดันจากมหาอำนาจทั้งสอง สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้ยิ่งน่าสนใจคือกระแสสังคมภายในประเทศ คนไทยจำนวนมากรู้สึกภูมิใจที่นักวิทยาศาสตร์ไทยสามารถสร้างสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้ หลายเสียงในโลกออนไลน์ยกให้เป็นการตื่นทองครั้งใหม่ของชาติขณะที่ฝ่ายวิชาการก็เรียกร้องให้รัฐบาลวางมาตรการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาอย่างเข้มงวด เพื่อไม่ให้ความรู้ถูกนำออกไปโดยที่ไทยไม่ได้รับผลประโยชน์อย่างเป็นธรรม นอกจากนี้ยังมีรายงานไม่ยืนยันว่าประเทศอื่นๆในยุโรปและตะวันออกกลางก็เริ่มส่งสัญญาณความสนใจเข้ามาแล้ว แต่ยังอยู่ในขั้นสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ซึ่งหากข่าวนี้ได้รับการยืนยัน ไทยอาจกลายเป็นผู้เล่นใหม่ในตลาดอาวุธระดับโลก และสร้างรายได้เข้าประเทศหลายหมื่นล้านดอลลาร์ต่อปี โลกกำลังจับตามองประเทศไทยในฐานะม้ามืดที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะก้าวขึ้นมาทัดเทียมกับมหาอำนาจทางการทหาร การค้นพบครั้งนี้จะเป็นเพียงการทดลองที่สร้างกระแสชั่วคราว หรือจะเป็นการเปิดฉากใหม่ที่ทำให้ไทยก้าวสู่เวทีโลกในฐานะผู้กำหนดเกม ยังเป็นสิ่งที่ต้องรอติดตามกันต่อไป แต่ที่แน่ๆคือชื่อของอาวุธเหนือเสียงจากไทยได้ถูกจารึกลงในหน้าประวัติศาสตร์โลกเรียบร้อยแล้ว